ออมระหว่างออมนั่งพักเนี่ยออมก็วางเองนะกลัวหมีนะทุกคนเผื่อมันลงมากินอะไร เฮ้ย เชี่ย
เป็นบุญหรือเป็นบาป เราก็จะมึงอีกครั้ง มึง ให้กูเป็นแบบนี้ วันนี้ กู
สวัสดีค่ะกับสวัสดี พี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดินทางสไตล์ออมแอมและช่องเดินป่าหน้าเป๊ะนะคะทุกคน วันนี้ออมก็มาเดินป่าเช่นเคยเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เดินมาไกล มากๆ ไกลพอสมควร ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ ป่าที่เนี่ยออมไม่เคยมาเลย เป็นป่าดิบชื้นดงไผ่นะทุกคนนี่ ล้อมรอบไปด้วยไผ่ ก็มาวันมาคนเดียวนะคะวันนี้ จะมาสำรวจป่าที่นี่เพราะว่า ยังไม่เคยมาเดินนะ แต่มันมีเส้นทางเข้ามาก็เลยมาลองมานะทุกคนโอเค ก็ ใครที่ คลิปก่อนหน้านี้ใครไม่ถูกหวยนะคะก็ต้องเอ่อขอแสดงความเสียใจแล้วก็กราบขออภัยพี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปขอหวยหลายที่เกินไปเนาะจนทำให้ ตัวเลขของพ่อปู่เนี่ยคลาดเคลื่อนนะทุกคน แต่ก็มีความเฉียดเนาะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะสองตัวแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน ไว้โอกาสหน้าเนาะ เราก็ไปขอใหม่ แต่เดี๋ยวอ๋อมมีทริปที่จะเดินทางไป ถวายผลไม้ให้กับพ่อปู่นะคะทุกคน ก็ ถึงหวยจะไม่ถูกแต่เราก็ยังทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ไม่ถูกหวยก็ไม่เอาอะไรไปถวายนะแต่ว่าเดี๋ยว อาจจะเป็น เอ่อรออ๋อมหยุดก่อนนะทุกคนเราจะเข้าไปหาพ่อปู่โอเค ก็ ขอให้พี่พี เอฟ ซี เข้าใจอ๋อมเนาะก็ดีใจที่ยัง ได้ทำคลิปให้พี่ เอฟ ซี ได้รับชมอยู่ ใครซื้อเยอะก็ต้องกราบขออภัยด้วย เพราะว่าก่อนซื้อเนี่ยออมได้ เอ่อเตือนแล้วเนาะ <laughs> รวมถึงพ่อปู่เองก็ได้เตือนแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวจะขออนุญาต เดินทางเข้าป่าก่อนฝากเป็นกำลังใจให้ออมในการเดินทางครั้งนี้ขอให้ออมเดินทางปลอดภัยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางไปพร้อมๆกันไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะเจอกับอะไรก็ อยากจะให้พี่ เอฟ ซี เนี่ยช่วย เป็นหูเป็นตาให้ด้วยอวยพรให้ออมเดินทางปลอดภัยก็เพียงพอแล้วค่ะไป โอ้ย ทางก็เหมือนจะ มันเอามอเตอร์ไซค์มาไม่ได้นะ แต่มันเป็นทางเดินเข้ามานะทุกคน เนี่ย เป็นดงไผ่ แบบดิบชื้น แล้วตอนนี้ฝนก็ตกลงมา ปล่อยๆเนาะ ตอนออกจากบ้านมันยังไม่ตกนะทุกคน มันเพิ่งมาตก ตอนนี้คือแฉะมากๆ ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะ ต้องระมัดระวังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลื่นนะทุกคน ไม่รู้ว่าที่นี่มีแหล่งน้ำหรือเปล่านะ เหมือนมีร่องรอยมีคนมาขับวิบากหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ลึกถึงขั้น ชาวบ้านเข้ามาไม่ได้เนาะ ตอนนี้มันได้ยินเสียงคน ดังมาจากข้างหน้า ไม่รู้ว่าเสียงใครไม่รู้ เจออะไรไม่รู้อ่ะ สวยมากทุกคนเป็นสีม่วงๆ หลายพุ่มเลย หนึ่ง ไป ไปกันต่อ โอ้ลมแรงนะทุกคน ข้างหน้าเนี่ยสวยมากพี่พี่ ลมแรงมาก มันดูปลวก ปลวกใหญ่มากเลยอะ ไม่ใช่ปลวกที่ผมเคยมาคลองหวยนะ คนละที่กันนะ อากาศดีมากมองเห็นภูเขาด้านล่างเลยนะ ออกมาไกลถึงขั้นไหนทุกคนมองเห็นภูเขา ลูกโน้นกันไหมโน่น ตรงนี้อยู่ที่สูงมากอากาศเย็นแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความหนาวพอสมควรนะคะทุกคน คือตอนนี้ออมอยู่บนยอดเขานะคะทุกคน ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร มีต้นไม้หักลงมาด้วย เห็นว่าป่าที่นี่มีหมีด้วยนะทุกคน หมี ตอนนี้เอาถืออาวุธมาข้างๆไว้นะ เป็นมีดนะถือไว้ข้างๆเลย ต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนทุกคน ไป เราเดินทางกันเรื่อยๆ ป่านี่น่ากลัวนะวังเวงนะ คนลมแรงมากนะตอนนี้อากาศคือเย็น เย็นแบบเย็นชื้นอะ เมื่อกี้เห็นกระรอกด้วยแต่ว่าถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ดูไม่ทัน ฝั่งทางด้านโน้นนะ ลมแรงมากพี่ อากาศที่นี่ดีมากๆเลยอะ ถ้าดีตรงเนี้ยถ้ามันไม่มีป่านะมันจะมองเห็นภูเขาอีก ลูกหนึ่งฝั่งทางโน้นนะพี่ คนเมื่อกี้ลมแรงมากลมแรงแบบว่า หน้าเปิดเลยนะ เจอผลไม้หนึ่งชนิด เนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไร เป็นลูกสีส้มๆนะคล้ายๆกับ เนื้อคล้ายๆกับลองกอง ป่าดิบชื้นของแท้ นี่ถ้าทุกคนได้มาสัมผัสนะเราจะรู้ว่ามัน มันมีความอุดมสมบูรณ์มากๆกว่าป่าใดๆอ่ะ ป่าดิบชื้นเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เนาะทุกคน ที่ผมเคยไปเดินนะมีป่าไผ่ป่า ป่าเต็งรัง ที่กาญจนบุรีแล้วก็ป่าดิบชื้นนะคะ หรือว่าใครมีป่า ไหนแนะนำนะบอกได้นะ เผื่อจะมีโอกาสไปเดินนะทุกคนที่จังหวัดอะไรก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะ แต่อยากไปเดินป่าทางภาคเหนืออยู่นะทุกคน ยังไม่เคยไปเนาะ โอ้ทุกคนจะถ่ายให้ดูดูลมสินี่ เนี่ยทางที่ผมจะลงไปทางนี้แหละ นี่เหมือนเหมือนมันแบ่งเป็นเขตเลยอะ ลูกอะไรอะ ลูกอะไรอะทุกคน นี่ไหนต้นมันเนาะ ลมแรงมากพี่ เหมือนเหมือนเม็ดมะขามเลยเนาะ แต่ว่ามันใหญ่กว่านะทุกคนนี่ เท่ามือ โอ้นี่ ใหญ่มาก กินได้เหรอทำไมมีรอยเจ็บ มีหอยทากด้วย มันมากินหน่อไม้ดูทุกคน หอยทากมันมากินหน่อไม้เน่านะเนี่ยวันนี้คนมาสับหน่อไม้ไว้อะ น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละคิดว่านะ สับหน่อไม้ไว้ ดูมันเดิน อืดอาดยืดยาด มันเต็มเลย ไม่รู้ว่าเม็ดอะไรนะ ตอนนั้นแหละ ไม่ค่อยรู้จัก พืชอะไรในป่าสักเท่าไหร่พวกสมุนไพรก็ไม่ค่อยรู้จักนะทุกคน เป็นการเดินป่าที่ไม่มีความรู้นะ ก็ ที่มาเดินป่าก็เพราะว่าอยากมีความรู้นี่แหละทุกคน ได้ความรู้มาจากพี่พี เอฟ ซี นี่แหละ เฮ้ย อะไรอะ ต้นไม้นะซูมเข้าไปคิดว่าหมีทุกคน ตอนนี้ลมแรงมากทุกคนเห็นมองเห็นภูเขาฝั่งนู้นไหม โอ้อากาศดีมากอะเป็นครั้งแรกที่เดินป่าแล้วรู้สึกว่าประทับใจแบบ ประทับใจกับธรรมชาติอะเนาะปกติจะไปเดินป่าที่มันมีลำธาร แต่ก็อันตรายนะทุกคนต้นไม้ใหญ่นะเสี่ยงต่อการที่มันแบบหักลงมาล้มทับเราเนาะ เราต้องคอยอันนี้ดีๆโน่นทุกคน โน่นภูเขาอีกฟากหนึ่งนะ ออมอยู่บนที่สูงมากเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย นะ นี่ สูงให้ดู โอ้โห สวยมาก เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ เอฟ ซี เนาะคนไหนที่ชื่นชอบในความแบบธรรมชาติมากกว่าเนื้อหาที่มันที่มันนอกเหนือจากธรรมชาตินะทุกคน บางคนอาจจะไม่ได้ชอบก็ไม่เป็นไรทุกคนฝากดูไว้ก่อน มันสวย เสียดายมากๆที่มันรกไปนิดนึงแบบ มองไม่ชัดนะเนาะ เสียงเสียงหมาเห่ามาจากฝั่งนู้นเลย ลมแรงนะพี่เอี่ยมตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลยมัน มันติดอยู่กับบรรยากาศที่นี่อยู่ ติดอยู่ตรงนี้ เฮ้ยใครมามัดไว้อะ มันเป็นชาวบ้านได้เอาเชือกมามัด ไผ่หน่อไม้ มีหลายเส้นทางมากเลยนะทุกคนเส้นทางนี้ก็ไปได้นะ เนี่ยแล้วก็เส้นตรงนู้นลงไปข้างล่างก็ไปได้ เนี่ยดูแบบเส้นทางเยอะนะ แสดงว่าป่าที่เนี่ยต้องมีคนแบบ เดินไปเดินมาเยอะ หน่อไม้เยอะมากพี่พี่ อุ้ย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  โยกเลย ต้นไม้ น่ากลัวมาก ลมแรงมันอยู่เป็นที่สูงอะทุกคนมันสูงมากๆเลยเพราะออกมาเนี่ยปวดขาเลยนะ เดินขึ้นมาเนี่ย ตอนที่จะเปิดคลิปให้พี่ เอฟ ซี ได้รับชมกันเนี่ย อมหอบเลยนะเดินอะ ไม่รู้ว่าพี่ เอฟ ซี อาจจะเคยเห็นคลิป ป่าที่นี่ในช่องคนอื่นแล้วก็ ฝากดูช่องอ๋อมด้วยนะอ๋อมเพิ่งมาเคยมาเจอเหตุการณ์นี้ครั้งแรก ที่ลมแรงขนาดนี้นะ มันก็อยู่บนที่สูงตอนนี้อากาศหนาวเย็นหนาวมากๆเลยตอนนี้หนาวเหมือนอากาศติดลบเลยอะ แต่ยังดีนะใส่เสื้อแขนยาวมา เดี๋ยวจะอยู่ แบบนี้นะ พยายามจะให้พี่ซีเห็นภูเขาอีกฟากหนึ่งนะ มันเป็นหมอกนะทุกคนเพราะว่าฝนเพิ่งตกไป โอเคพี่เดี๋ยวออมจะขอนั่งพัก ก่อนแล้วค่อยเดิน ทางต่อกันแล้วกันเนาะ ออมระหว่างออมนั่งพักเนี่ยออมก็วางเองนะกลัวหมีนะทุกคนเผื่อมันลงมากินอะไร เฮ้ย เชี่ย
เป็นบุญหรือเป็นบาป เราไม่ทำมึงอีกครั้ง มึง ให้กูเป็นแบบนี้ วันนี้ กูจะทำให้มึงเป็นแบบกู
เดี๋ยวก่อน มึง มึงยังไม่ตายอีกเหรอมึงยังมึงยังอยู่อีกเหรอ
กูมันตายยาก วันนี้เนี่ย จะเอาชีวิตมึง มีของดีใช่ไหม อย่าคิดว่ากูไม่กล้า นี่ไม่พ้น ที่นี่มันถิ่นกู
คน
จะหนีไปไหน
มึงอย่านะมึง มึงอย่าเข้ามา
อ่ะอ่ะ อ่ะ กูจะเอาชีวิตอ่ะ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 แสบ
มึง
อ่ะอ่ะ กูแสบ
มึงไปไป
อ่ะกูแสบอ่ะอ่ะกูจะเอาชีวิตมึงอ่ะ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  มึง ทำไมกูทำอะไรมึงไม่ได้
ไปมึงไป มึงจะไปไม่ไป
กูไม่ไปกูจะฆ่ามึงให้ได้ อะไรอยู่เอามาให้กู
มึงยังไม่หลับใช่ไหม มึงยังไม่หลับใช่ไหม
เออ กูจะไม่ยอม กูจะมาครั้งนี้กูจะ ไอ้คนที่มันทำกูทุกคนกูจะไม่ยอม ทำไมกูเซอย่างนี้ ทำไมกูเซอย่างนี้ ฮะ
ถ้ามึงไม่ติดคุกครั้งเนี้ย ครั้งนี้กูเอามึงตายแน่
ไม่กลัว ขากู
เออมึงแสบไหมล่ะมึงแสบไหมกัดขากูเหรอ ฮะ แสบไหมมึงแสบไหม ไปกู ไป ไป ยอมไหม มึงจะยอมไหม
จะไปไหน จะไปไหน
คน ตอนนี้ผมวิ่งมา ไกลพอสมควรละ ไม่น่าจะตามไม่ทันแล้วทุกคน ตกใจมากตกใจจนตั้งสติไม่ ไม่ทันนะ ผมไม่คิดว่าจะเจอมัน ทุกคนแสดงว่า คนที่มันอยู่ป่าถ้ำเท้านะไม่น่าจะใช่ไอ้ผู้นำหรือว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่วันนี้มาเจอมันอ่ะมันมันใส่ชุดเดิมเลยทุกคน เอาไม่รู้ว่ามันหลุดมาจากคุกใต้ดินได้ยังไง เอาว่าเมืองลับแลนะจะต้องมีหนอนบ่อนไส้แน่นอนคิดว่านะน่าจะต้องมีคนไปช่วยมันออกมาได้แน่นอน มันหนีออกมาไม่ได้แน่ออมคิดว่าเขามีองครักษ์แล้วก็มี พวกทหารอะปกคลุมไว้แบบ แน่นหนาออมคิดว่ามันออกมาไม่ได้แน่ๆออมว่าต้องมีหนอนบ่อนไส้นะทุกคน ตกใจมาก ยังดีนะวันนี้ออมเอากำไลติดตัวมา ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าออมเอาใส่ตรงแขนข้างนี้ไว้ เอาไว้ข้างบนสุดนะ เพราะว่าออมกลัวมันร่วง แล้วทีเนี้ย เหมือนตอนแรกอะมันเข้ามาจะบีบคออมแต่ว่ามันมันไม่แสบร้อนเพราะว่ามันไม่โดนกำไลเนาะทุกคน มันอยู่ตรงแขนข้างนี้เนาะ แล้วทีนี้ออมก็เลยแบบ พยายามเอาสร้อยอะโดนมันให้มากที่สุดนะ คนต้องกราบขออภัยด้วยกล้องมันอาจจะ ขยับไปขยับมาเพราะออม ตอนที่ออมนั่งพักนะออมเอามีดไว้ข้างๆกระเป๋าออมควักออกมาไม่ได้เลยตอนนั้น อาจจะรู้สึกว่าประมาทไปนะทุกคน แต่ครั้งนี้นะ ออมว่ามันไม่ได้มาดีแน่ มันมาร้าย มันไม่ฟังเหตุผล มันมันบ้าไปแล้วนั่นแหละทุกคน แต่ออมว่ามันไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น เราไม่ คือออมจะไม่ต่อสู้ต่อล้อต่อคำกับมัน เพราะว่าออมคิดว่าถึงพูดไปมันก็ไม่เข้า เส้นสมองมันแล้วล่ะ เพราะว่ามัน มันเป็นไอ้นี่ของมันไปแล้วเนาะทุกคน สายเลือดมันชั่วไปแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรทุกคน ออมว่า ต่อไปนี้จะต้องเดินป่าให้ระมัดระวังให้มากที่สุด เพราะว่ามันจะไม่ปล่อยใครไว้นะ มันบอกใคร ใครที่ทำร้ายมันมันจะเอาคืนให้สะสมนะ ออมคิดว่าใครที่เคยเจอมันเนี่ย น่าจะ มันน่าจะไม่ปล่อยไว้ ก็ วันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยทุกคน ออมอาจจะมีการต่อสู้กับมันเล็กน้อยแล้วแล้วก็รู้สึกว่าปวดแขน ไปข้างหนึ่งนะ เพราะมันดึงแขนเหมือนจะเอากำไลเลยอะแต่มันแสบนะทุกคน มันเอาไปก็เอาไปไม่ได้หรอก มันแสบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวออมขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ออมด้วย ฝากไปเตือนหลายๆคนด้วยนะทุกคน เผื่อใครมาเดินป่าแล้วมาเจอมันอีกเนาะ ก็เป็นห่วง เป็นห่วงคนที่เขามาหากินในป่ามาหาผลไม้หา หน่อไม้นะทุกคน ไป เดี๋ยวออมขอตัวเดินทางกลับก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ